สวัสดีครับ วันนี้ ผมเคลียร์ตู้เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันนี้เราจะไปล่าทรายล่าหิน มาตกแต่งตู้กันนะครับผมที่ตลาด สมบัติบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะทุกคนผมก็ขัง น้องปลาไว้ ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ดีนะครับ อยู่มาคืนนึง ก็ไม่มีอะไรนะ ก็อากาศเย็นดี ปิดไว้นะครับ โดดได้นะ แม่ง โดดมาหลายรอบนะทุกคน สูงก็จริงนะครับ แต่พวกนี้แม่ง เชื่อถือไม่ได้เลยนะครับ ตัวใหญ่ผมโดดมา 2-3 รอบอะดีนะไม่ตายนะครับ ดีนะไม่คนอยู่ข้างล่างพอดี ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูว่า ตอนนี้เราจะได้วัตถุดิบ มาปรุง ตู้เป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะเอาก้อนใหญ่ๆมาเลยนะครับ แล้วก็ปูทรายหนาๆเลยนะครับผม หวังว่าจะเป็นไปตามแผนนะครับผม จับไปแล้วผมก็เพิ่มกองด้วยนะครับวันนี้กองตัวเก่า เพิ่มมีเดียด้วย แล้วก็เพิ่ม กองไปด้วย นี่เพิ่มแบบบึ้มๆนะครับ ดูดิ ใส่มีเดียแบบจนเกือบเต็มอะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เนี่ยดูดิ คือเยอะอะหลายประมาณหลายลิตรเลย 2-3 ลิตรได้นะครับ แล้วก็เพิ่มตอนไปด้วย โอเคผมเดี๋ยวไปลุยเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็10 โมงแล้ว สายแล้ว จับไปโอเคครับผม นี่ก็ ถึงร้านแล้วนะครับผม ร้านหินดีนะครับ ใครสนใจมาตำที่ร้านสมบัติบุรีได้ ครับผมวันนี้ผมก็คัด วันนี้ผมจะเอาโซน เป็นแนวหินดำๆอย่างนี้นะครับ หินอ่อนๆหน่อย นะมี texture เยอะเนี่ย นะครับ ผมก็คัดมาได้จำนวนหนึ่งนะ ก็เอาไปไม่เยอะนะครับ เพราะงบเรามีจำกัดนะครับผมก็มีหลากหลายหินเลยนะครับ หินขาว หินน้ำตาลนะครับ และหินแบบนี้ ก็หินดำนะครับ หินดำก็มีภูเขาไฟ แล้วก็หินเล็กๆนะครับ นี่สวยๆนั่นเลย ผมเอาหินเล็กๆนี้ไปด้วยนะครับ เนี่ย เจอน่ารักน่ารัก กิ่งไม้ก็มี หินนี้มีนะหินชั้นเผื่อใครต้องการนะครับ ก็มีอะไรไม่รู้หินอะไรโคตรหิน ครับมีหินแบบก้อนมันเริ่มมีก็มีนะ เนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่ โคตรแม่หิน ครับ เดี๋ยวผมมาพิจารณาก่อน ว่าจะหินอะไรกลับบ้านดีสัก4ก้อนใหญ่นะครับผม เจอกัน เรียบร้อยแล้วครับผมได้วัตถุดิบมาปรุงแต่งในตู้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในนี้ก็จะเอามาเกิน มากกว่านะครับ ก็อันนี้ก็เป็นขอนไม้จมน้ำแล้วนะครับ ลงไปไม่เหลืองแน่นอนนะครับผมที่ร้าน สินไม้น้ำนะครับ สินในน้ำนะครับผม312ของพี่สวยไปตามกันได้นะครับขอนไม้โคตรสวยเลยนะครับ นี่เป็นขอนยาวๆเลยทุกคน แบบยาวๆแบบ นึกว่าแบบไม้กายสิทธิ์อะ ดูดิ ยาวดีไหม ยาวแบบ <laughs> สวยมากนะครับ แล้วก็ ทรายนะครับทรายผมเอาทรายเป็นละเอียดนี้มาเลยนะ สวยมากนะครับทรายนี้ ร้านของร้านหิน ดี ที่ซื้อหินมานี่แหละนะครับชื่อร้านหินดีไหมจำไม่ได้แล้ว ครับที่ซื้อหินมาด้วยร้านเดียวกันนะครับ ก็แพ็คละ300 บาทนะครับผม10 โล300 บาทนะครับ ราคาดีเลยนะครับสวยนะเป็นหินละเอียดเลยนะปลามุดได้แบบ happy แน่นอนอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าอบฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับผมที่ดูนะครับเศษไม่เยอะเลยนะมีแค่ฝุ่นนิดหน่อย นะครับค่อนข้างเฟี้ยวเลย นะครับผมแล้วก็ได้ หินโปยหินหยาบใหญ่อันนี้ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเอามาลองดู2ถุงนะครับ เนี่ยเอามาโปยๆดูไม่รู้จะเข้ากันหรือเปล่าสีตัดกันนิดนึงลองดูนะครับผมให้มันกลมกลืนนะครับ แล้วก็หินเล็กนะครับร้านหินดีเหมือนเดิมวันนี้ ไป อุดหนุนเขาแบบร้านเดียวเลยนะ ไม่ได้แวะร้านอื่นเลยลงปุ๊บเอาร้านนี้แหละนะครับเพราะหินเขาสวยจริงนะครับผมดูดิทุกคน สวยไหมโคตรสวยเลย นะ สะอาดด้วยนะครับค่อนข้างสะอาดมาระดับหนึ่งแล้วด้วย นี่ดูหินดู texture ลายหินอ่อนเขา เป็นไง สวยโคตรนะครับผมเดี๋ยวมาล้างกัน นะครับ แล้วก็หินใหญ่นะครับผมหินใหญ่ให้ดูหินใหญ่ หินใหญ่นี่โคตรหนักเลยผมซื้อมา30 โลนะครับผม ก็หินเล็กกับหินใหญ่ผม หมดไป600 บาทนะครับผมแล้วก็ทราย3กระสอบก็900 บาทนะครับก็ประมาณ 1,500 นะครับแล้วก็หินเล็กๆนี่ก็ 1,540 นะครับผมถ้าตู้ยาวๆผมเอามาเผื่อไง เนี่ยผมซื้อมาเต็มเลยนะครับ มาเผื่อธรรมดาแบบพอดีพอดีผมว่าน่าจะหมด1,000น่าจะได้อยู่นะครับ จริงๆแล้วหินนี้ใช้แค่15 โลพอมีหัวเผื่อเท่าหนึ่งเลยนะครับเผื่อได้ใช้ อย่างอื่นต่อนะครับผมนี่ดูหิน โอ้โหใหญ่หนักโคตรหนัก หนักมากๆนะครับผม ผมก็จะมาวางนี่แหละให้มันเรียง ดูดิ texture เฟี้ยวแน่โอเคครับเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ลงตู้ดีกว่าเดี๋ยวเอาให้ดูหิน ไปพลางๆด้วยนะครับผมไปแล้วครับเดี๋ยวล้างแป๊บนึง สวัสดีครับ เราก็รวบรวม อุปกรณ์ ทั้งหลายแหล่งเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกัน ผมมี reference มา อยากจะจัดมาเรียบร้อยนะผมให้ดู ตอนแรกผมอยากจัดอยู่2แบบเลยนะครับแต่ ก็ต้องเลือกแบบเดียวนะครับผม ก็คือแบบนี้ทุกคนให้ดู แบบนี้อันนี้ผมไปเจอคลิปต่างประเทศมานะครับกับคลิปของ กับรูปภาพของคนเวียดนามนะครับมีแบบนี้ นะครับผมซึ่งผมคิดว่ามันแบบมันก็แบบเขาเรียกอะไรมันดูแบบ แบบไม่แปลกแต่ดีนะแต่ผมเลยอยากทำแบบนี้ นี่ตรงนี้คือสูง ก็ไล่ไปต่ำนะครับผมอยากลองทำแบบนี้ดูนะสวยไม่สวยไม่เป็นไรนะครับ อยากทำในที่ อยากทำดีกว่านะครับมาจัดกันเลยดีกว่านะ สวยตู้เราตู้เดียวนะครับแค่เราสวยคนเดียวพอ นะเพราะเราดูทุกวัน นะครับเดี๋ยวเรา อย่างแรกเลยนะผมต้องก่อตรงนี้ให้เป็นเนินแล้วก็ ค่อย slope มาถึงกึ่งกลางน่าจะประมาณนี้กำลังดีนะครับ slope มา ซึ่งก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า เขาเรียกอะไร ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่า จะจัดการปัญหาเรื่อง <laughs> ทรายอาจจะไปดูดตรงนี้ได้หรือเปล่า นะครับ ก็จะประมาณนี้ทุกคน นี่นะครับผมว่าจะวัดจะประมาณนี้กำลังดี ลงมา อาจจะก็ใส่หินใส่อะไรไปไม่ต้อง slope มากขนาดนั้นนะผมว่า อันนี้นะผมขีดไว้แล้ว ปากกาก็ไม่ค่อยจะเข้มนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ slope มาตอนกึ่งกลางแล้วกัน แล้วก็จะลากไปเลย นะครับ มานี้แล้วกันเนาะ กำลังดี นะครับ slope มาตั้งแต่ตรงนี้ ขีดไว้จะได้เห็น นะครับในกล้องอาจจะไม่เห็นหรอกนะครับ อ่ะเราลองทำดูแล้วกันทุกคน รื้อยากด้วยนะสายละเอียดละเอียดนะครับโอเคผมเดี๋ยวผม rerun ให้ดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่ใช้เวลาไปโคตรนาน ประมาณ 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงทั้งวันครับวันนี้ จากซื้อล้างแล้วก็จัดนะครับผม ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับที่ธีมที่เราเคยวาดฝันไว้นะครับเป็นแนว slope นี้แต่ผมทำงี้ไว้นะ เพราะว่า ตัวนั้นมันมี แท่งกรองแบบนี้นะครับกลัวมันจะดูดทรายเข้าไปนะครับ แล้วก็ เป็น curve ด้วยเท่ดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็ไม้จากร้านสิน ในน้ำนะครับ เป็นไม้เขียวด้านไอ้ไม้น้ำตาลนี้เนี่ยไม้นี้ก็ของเขาเหมือนกันแต่ เป็นอันเก่านะครับ เด็กๆมาแซมๆนะ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ พอใส่ปุ๊บนี่ เป่งแน่นอนผมบอกเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่าย อีกตอนน้ำใสด้วยแล้วกันนะครับ แต่เดี๋ยวไม่รู้จะใสหรือเปล่านะเดี๋ยวรอสัก 3-4 ชั่วโมงแล้วมาถ่ายให้ดูทีนึงนะครับอ่ะมาอธิบายก่อนเลยนะครับ ทุกคนว่า ตู้นี้ใช้อะไรบ้างนะครับ ก็ปรับเปลี่ยนไปแบบ 100% นะครับ ผมปรับเปลี่ยน 100% เลยนะครับ ทั้งไฟทั้งกรองทุกอย่างนะครับ ก็รื้อเซตระบบใหม่นะครับผม เรามาเริ่มต้นด้วยตู้ก่อนละกันนะครับ ตู้ผม 120 คูณ 30 คูณ 30 เซนติเมตรนะครับ ไฟ Helios S3 Pro นะครับ อุดหนุนผมได้นะ เพราะตอนนี้ถังแตกเรียบร้อยแล้วนะครับผม <laughs> อุดหนุนในการให้ผมทำคลิปต่อๆไปได้นะครับผม ก็ไฟ S3 Pro นะครับ แล้วก็กรองนะครับ เป็นกรองข้างเป็น XP 33 นะครับผม เป็นตัวเล็กนะครับ ตัวกรองยักษ์ไซส์เล็กแล้วกันนะครับ เพราะว่านี่ก็ไซส์เล็กเหมือนกันนะครับ นี่ไซส์ใหญ่นะครับ แต่ผมเป็น4ตอนเนี่ย ผมสั่งเพิ่มเป็น4ตอนนะครับ ถ้าใครอยากได้4ตอนนี้ก็บอกผมหลังไมค์ก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากได้สูงนี้นะ เพราะว่า เซตมันอะแค่2ตอนนะครับผม ก็ในนี้ก็จะมี ไส้กรองนะครับใยแก้วนะครับ จะใส่เป็น ceramic ring ก็ได้นะ ถ้าใครขี้เกียจเปลี่ยนในตัวนี้บ่อยๆนะ แล้วก็เป็นพวก จุ media บึ้มๆเลยนะครับ ตัวนี้จุได้โคตรเยอะนะครับ เยอะจริงๆนะ ถุงหนึ่งไม่พอนะครับ นี่ผมเติมไปหลายถุงเลยนะเนี่ย นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็เป็น4ขั้นตอนนะครับ ก็ ง่ายๆนะ เดี๋ยวขายของด้วยก็เปิดให้ดูนะครับ นี่ก็หลักน้ำมาด้านบนนะครับ ก็จะย้อย มาข้างล่างนี้นะครับ สาย ไม่ต้องกลัวนะทุกคน ถ้าไส้กรองนี้ตันนะครับ มันจะลักมาด้านหลังนี้แทน ครับมีช่องอยู่เห็นไหมเห็นไหมมันหยดเห็นไหมลักไม่ได้มันก็มาข้างหลัง แทน ในนี้ทุกคนเห็นนะครับ หยดหยดหยดนิดหน่อยนะครับเนี่ยลักมา ล่างสุดแล้วก็ปล่อยเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวว่าบ้านน้ำท่วมแน่นอน ออกแบบมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มี skimmer ด้วยนะครับ กระแสน้ำก็ แรงมากนะครับผม ก็ประมาณ 1,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ 2 ตัวก็ 2,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผม ก็ค่อนข้างดีเลย อนาคตอาจจะต่อ ไอ้เจ้าที่ตัวเป่าคลื่นนะครับ แต่เดี๋ยวว่ากัน แต่ผมว่าแค่นี้ก็โอเคมากๆเลยนะ 2 ตัวเลยเนี่ย กระแสน้ำก็กระเพื่อมข้างในก็ ดูจากเศษๆก็ ดีเลยนะครับ ค่อนข้างเฟี้ยวชอบนะครับ แต่ไม่รู้ว่าระบบนี้จะดีมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวก็ทดลองใช้กันไป แต่สำหรับ 24 นิ้วตัวใหญ่นี่โคตรดีนะครับ ไม่ได้ทำอะไรมันเลย <laughs> น้ำโคตรดีนะตรงนั้น นะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็สนับสนุน Shopee ผมได้ นี่ขาย เพราะว่า ถังแตก <laughs> นะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้มาพูดถึง media มาถึง layout ดีกว่านะครับ อยากจะพูดมานานแล้ว layout นะครับ ผมลงด้วยทรายเบอร์ละเอียดยิบเลยนะ แบบละเอียดดูดิ ละเอียดไหมโคตรละเอียดเลยนะ นี่ นะครับ พวกปลามุดแน่นอน 100% นะครับผมก็ตั้งใจให้มันมุดเนี่ยแหละนะครับ วันนี้จะเป็นทรายแบบ โคตรหนาเลยนะครับ เท่านิ้วหนึ่งเลยนะครับ ก็ แล้วก็มีหินนะครับหินร้านหินดีนะครับผม ที่สมบัติ อะไรนะ ตลาด อะไรนะ ตลาดต้นไม้สมบัติบุรีนะครับบางใหญ่ถ้าใครอยู่แถวกรุงเทพก็ไปแวะได้นะ หินมีเลือกเยอะมากนะครับไปดูตรงนั้นแหละเยอะนะครับหินเยอะนะครับนี่ผมก็เลือกแต่หินสวยๆมาเลยนะนี่น้ำไม่ใสเฉยแล้วก็หินยังไม่เขียวเฉยนะอาจจะดูแบบ ไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ขนาดนั้นนะครับนี่ก็จะมีหินเล็กๆจมบ้างใหญ่บ้างแล้วผมก็ใส่ก้อนกรวด ลบรอย ด้านบ้างนะครับแต่เดี๋ยวพวกปลาอะไรมาเล่นมันก็จะธรรมชาติกว่านี้นะครับผม นี่ผมก็นี่ตอนแรกผมเอาแบบไว้ ไอ้พวกก้อนกรวดเล็กๆนี่นะโปรยไว้นิดนึงนิดนึงนิดนึงครับแล้วไอ้ตอนปลายๆเยอะๆหน่อยนะครับเป็นอารมณ์แบบ กระแสน้ำพัดมาแล้วพวกก้อนกรวดหยาบๆอยู่ปลายๆเยอะๆคล้ายๆอยู่ทะเลอะทุกคนเข้าใจป่ะที่คลื่นซัดแล้วแบบปลายๆจะเป็นก้อนกรวดใหญ่ๆเยอะนะครับนี่ไม้แบบ ไม้ใหญ่ ซื้อไม้ใหญ่มา4อันนะครับสรุปได้ใช้อันเดียว นะ <laughs> ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไม้ใหญ่ไว้ ดูไม่รู้ไว้ไหนเอาไปเสียบนู่นนะครับ ไม้ใหญ่ใช้อันเดียวนะครับ ก็สวยเลยนะครับไม้นี้ค่อนข้างดีเลยผมเอามา แซมๆกับไม้เล็กไปประกอบกันครับให้มันเป็นกิ่งก้าน แตกไปแตกไปเหมือนอยู่ในน้ำเท่ๆนะครับผม สวยผมคนโคตรชอบเลยนะตอนแรกผมแบบโอ้โหแม่งต่อไม้สวยเหมือนกันนี่หว่านะครับ <laughs> ต้องหาวัตถุดิบดีๆนะ ถ้าใครต่อไม้แบบผมนะแนะนำซื้ออันไม้อันใหญ่มาแล้วก็ ไม้อันเล็กมานะครับ ประกอบที่ร้านนั่นแหละผมว่า work กว่า นะครับ ก็เอาไม้ใหญ่มาหนึ่งแล้วก็ไม้เล็กแซมๆดูให้มันกิ่งเดียวนะครับก็เฟี้ยวแค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับ อาจจะขึ้นเขียวไว้หน่อยนี่เพราะต้นไม้ผมเขียวแล้ว <laughs> นะครับผม แล้วก็ใส่แบ็คไปเรียบร้อยนะครับเอซูฝาทองเจ้าเดิมนะครับแล้วก็มีใส่ของ Deep Biotic Biotic ไปใช่ไหมBiotic ของ Deep ไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวรอ run น้ำเปิดไฟ24ไปเลยนะครับผม run น้ำไปยาวๆ เลยนะครับเดี๋ยวน้องปลาเรายังอยู่ดีนะนี้มีกระโดดตัวหนึ่ง เรียบร้อยไปแล้วเซ็งมากเลยกาล่าแพนด้าผมนะครับมี2ตัวในนี้เป็นคู่หูกันครับโดด ไม่รู้โดดได้ยังไงนะ สูงขนาดเนี้ย มันยังโดดได้นะ ถ้าใครเลี้ยงบูนี่อย่าไปไว้ใจมันเด็ดขาดเลยทุกคนไอตัวใหญ่ผมก็โดดนะครับแต่ตัวใหญ่มันรอดนะ ยังเห็นแบบเห็นพอดีนะครับก็เลยปิดซะนะครับ กาล่าแพนด้ายังโดดอ่ะ <laughs> ทั้งที่มันไม่ใช่ปลาดูดด้วยนะ นะครับส่วนอันนี้ผมก็จะ เดี๋ยวของจริงอ่ะผมจะแปะอันนี้ด้วยผมจะใช้ที่ติด ที่มันเป็นของบานเกล็ดอะที่มันเป็นพลาสติกยื่นออกมาอย่างนี้นะครับ ผมมีจำหน่ายด้วยนะทุกคนแต่ ต้องรอของก่อนนะครับน่าจะ สักเดือนหน้าต้นเดือนนะครับผมมาอุดหนุนทำได้นะ เดี๋ยวผมใช้ดูแล้วมารีวิวอีกทีนึงนะครับโคตรเฟี้ยวนะครับมันมีทั้ง6มิล8มิล10มิล12มิลเลยผมสั่งมา ทุกไซส์เลยเผื่อให้ทุกท่านมา แปะกันนะครับจะได้ไม่ต้องกังวลปลานะครับ ง่ายๆด้วยแปะแปะแปะถ้ามีช่องว่างนี้ก็แปะได้นะครับ ตัดแปะไปซะ นะครับผมนี่สวยไหม ให้เดี๋ยวให้ท่องโลก นี่ดูไอ้ top ไอ้นะ front view โคตรสวยเลยนะ แบบผสมผสานกับไม้เนี่ยโอ้โหแบบอยู่อย่างเงี้ย สวยไหมโอ้โหวิวนี้โคตรสวยอะถ้าน้ำใสปลามาเล่นนี่แบบ ถ่ายตรงนี้แบบ โคตรแจ่มนะครับถ่ายได้หลายโซนเลยนะ ถ่ายรากไม้ไปหลังนี้ก็ได้นะครับ <laughs> แต่ไม่รู้จะ work กับเลี้ยงปลาหรือเปล่านะ <laughs> เอาจริงนะเพราะว่าต้อง run ระบบใหม่หมดเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรก็ run ไปนะครับ run ไป ไม่ซีเรียสอะไรนะครับเรามาดู top view มั่ง top view วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะได้มีไอ้นี่ด้วยทุกคนไฟของเนตเล่ เนตลีเนตเล่ไม่รู้อะเลี้ยงไงไม่รู้นะครับ120 วัตต์ผมจัดในแบบจุกๆเลยนะครับ เนตลีเนตเล่ไม่รู้นะ120 วัตต์นะ ซื้อแบบจัดแบบจุกๆเลยนะครับ โคตรเฟี้ยวอะจริงๆนะ แต่ไม่แน่ใจว่าความสูงมันจะได้ป่ะนะความสูงมัน30 เซนนะครับกับตู้ก็ประมาณนี้ ครับแล้วมันสาดลงมาก็คงอาจจะมี back view นิดหน่อยนะครับมันแบบ เงาๆนิดนึงนะเพราะว่าน่าจะสูงไม่พอนะแต่ไม่เป็นไรทุกคนลองใช้ดูไปก่อนนะครับถ้าไม่ work ก็ค่อยสั่งขาใหม่เอานะครับ <laughs> ขาก็แพงเหลือเกินนะครับ วันนี้แล้วกันรอนี่เอาใจรอไอ้เจ้าไฟ120 วัตต์ไม่ไหวเลยนะแบบอยากให้มันแบบซ่า เปิดเต็ม max เลยนะครับไม่รู้น้ำจะร้อนมากมายแค่ไหน <laughs> อาจจะเปิดสัก90 วัตต์หรือว่า100 วัตต์พอนะเดี๋ยวรอดูทีมีโหมดพระจันทร์โหมดอะไรไม่รู้เต็มหมดเลยนะทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันไปเล่นอีกทีหนึ่งนะครับ ไอไฟตอนนั้นนี่ผมไม่ได้มาจำหน่ายนะครับ <laughs> เผื่อใครสนใจก็เอาหลังไมค์ไปได้นะครับใครอยากได้อะไรนะครับ เผื่อ จำหน่ายให้ได้นะครับผมเท่ไหมให้กี่ดาวทุกคน สำหรับผมนี่แบบผมโคตรชอบไม้นี่แล้วตอนที่ลงไม้นี่แบบโอ้โหมันจะ work ป่ะวะ ลงหินไปก่อนแล้วนะถ้าใครที่ดูไอ speedrun ผมนะ <laughs> ผมจะงอแงะงอแงะแล้วก็หินวางเสร็จแล้วแล้วค่อยมาวางไม้ทีหลังนะที่จริงน่าจะวางไม้ก่อนนะแต่ก็ ออกมา พอใจเลยนะครับ ที่จริงไฟ S3 Pro นี่ก็พอนะแต่ไม่สะใจนะครับ นี่สองดวงเขียวปัดเลยนะครับผม โอเคครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะ ยังไงใครชอบกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะผม ถ้าใครอยากสนับสนุนผมก็ ซื้อของใน Shopee ก็ได้นะครับ จะได้ไปเลี้ยงปลากันนะครับ มีอาหารกุ้งมีไฟมีกรองยักษ์นี่ด้วยนะครับ ตัวเล็กมาแล้วนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับมาแล้วนะครับ ไปกดจิ้มกันได้ โอเคผม สวัสดีครับ เดี๋ยวมาอัปเดตตู้นี้เรื่อยๆกัน เดี๋ยวหลังคลิปอาจจะมีถ่ายเพิ่มนะรอดูหลังคลิปนิดนึงแล้วเผื่อมันใสขึ้นกว่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ โอเคครับทุกคน อันนี้น้ำใสมานิดนึงนะครับ เลยมาถ่ายให้ดูนะครับผม ก็ไม้เขียวเมื่อไหร่นี่รู้เรื่องนะครับ ทรายจะเขียวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นี่ skimmer ทำงานหนักนะ หมุนเป็นลูกข่างเลยนะ โอเคครับผมมาถ่ายสั้นๆเลยกันนะครับ เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะครับ เป็นไง